ในโอกาสวันพ่อนะคะ ขอพรพ่อค่ะ
พ่ออวยพรหน่อย
ขอรวยไม่เจ็บไม่จน
ขอเยอะๆขอพรเยอะๆขอห้าข้อขอห้าข้อ
ไปเลยโอ้ยหักก็ได้
อ่ะขออีกสามข้อ
ถ่ายวิดีโอกันอยู่นะ
เรียบร้อยไฟดับไฟดับ
เอาใหม่เอาใหม่ครับ
เอา
เอาใหม่
ไฟดับ
ในโอกาสในโอกาสวันพ่ออีก
ครับ
ค่ะ ในโอกาสวันพ่อนะคะ ลูกๆนะคะทุกคนค่ะ ขอให้อยากได้พรจากพ่อค่ะ ให้พ่อให้พรพวกเราเยอะๆห้าข้อ
อืม
เอาอวยพรหน่อยเร็ว
มากันหลายคนนะจะมาให้สองข้อข้อเดียวได้น้อย
กี่ข้อก็ได้อ่ะกี่ข้อก็ได้อ่ะ
เอาให้น้องก่อนให้น้องคนแรกก่อน
อ่ะกี่ข้อก็ได้ ให้น้องให้น้องคนแรก
ดีๆหน่อย
ไม่เจ็บไม่จนให้ได้
เขาท่ารวย
ไม่เครียด
รวยเปล่า
รวย
โอเค
แล้วให้หนุ่ยให้หนุ่ย
นุ้ยมีคบเพื่อนดีๆหน่อย
อวยพร อะไรอีก
อะไรอีก
คนไม่ดีมันก็จะมา
นี่พรเหรอพ่อ
รวยรวยหน่อยรวยไหมเนี่ยรวยไหม
รวยอืม
สาธุ
อวยพรนี่รู้จริงทุกเรื่อง
ให้นุชมั่งให้นุชมั่ง
ไอ้หนุ่ย
จะหมูว่าแล้ว
หันข้าง
แห้ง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 
เฮงเฮงเฮง
แค่นั้นเหรอ
แล้วรวยไหมรวยไหม
ก็รวยอยู่แล้ว
ก็เฮงไง
เอ้
สาธุ
แล้วเพื่อน
ย
เหมียวอ่ะเหมียว
อ่ะ
พ่อเหมียวคะ
เพื่อน
เหมียว
ไม่เจ็บไม่จนใช้ได้
โอเค
รวยไหมรวย
รวยก็หมด
นี่คำอวยพร
คำคำพูดพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ได้เลย โอเคหันหน้า หันหน้าหันหน้าหันหน้า
น่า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 
พ่อพ่อเอาไว้
เอาพี่จะเหมียวไม่ให้พ่อเหรอ
พ่อเอาไว้
พ่อถือไว้นะ
วันนี้วันนี้เสร็จได้ทำ
เดี๋ยว
ด้วยกัน
อ่าถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อน
ด้วยกัน
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อน
ด้วยกันมา
เดี๋ยวไป
ถ่ายรูปก่อน
นั่งหันหน้าหันหน้า มาเด็กๆเร็วมานั่งนี่เร็วเป็นวิดีโอเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อถือดีๆพ่อถือดีๆ
ฟังไม่ได้ถ่าย
โอ๊ตครับ โอ๊ตครับโอ๊ตมาเร็ว
ไม่เดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวผมถ่ายให้โกดก่อน
กล้องนู้นนะ
ไม่เป็นไร
อ่า
กล้องนู้นนะ
ไม่เป็นไรถือวิดีโอไว้อยู่แล้ว
กล้องนู้นอยู่กับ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 ปอนโทรศัพท์
เหรอ ถ่ายดิถ่ายดิเอากดถ่าย
เป็นวิดีโอนี่
เออเนี่ยมีกดถ่ายให้แล้ว โอเคเรียบร้อยครับ